สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพ่อใหญ่ใบคือเก่าครับนี่ ลาวกำลังขนมันขึ้นรถอยู่ครับพี่น้อง บาด เผลอคราวเดียวมันเต็มรถเลยตอนนี้ โอ้ย โยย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  เกยเกย อ่ะ เกย
เกิบบ่ยังถอดเลย อัน ก็บ่ถอดเกิบ โอ้ ได้ไปแทงตีนแล้วว่ะ
โอ้ เดี๋ยวต้นมันถัง โอ้ย โอ้ย <laughs> อย่าแกล้ง อย่าแกล้ง บางหันนี่พ่อใหญ่เสยหรือว่าพ่อใหญ่ใบนี่เพิ่นได้เล่นของหันนี่ เล่นของฝนหยุดเลยครับบางหันนี่
ยกมีดดาบขึ้นฟ้าแล้ว
ฝนกำลังจากๆ มาครับนี่ ศักดิ์สิทธิ์แฮงว่ะ โจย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  โอ้โอ้ เพิ่นว่าจะ โอ้ แม่นแม่นแม่น แม่นความเจ้า เฮ้ย ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย เพิ่นว่าย่ำให้มันแน่นๆ ให้มันได้หลายๆ เพิ่นว่า
แม่น
โอ้ โอเคเลย จัดไปครับ มื้อนี้เพิ่นได้มาสับมันอย่างคักเลยนะครับนี่ บ่ได้ขับรถไถเด้อมื้อนี้
เฮ้ยเสี่ยว ตัวเฮ็ดให้ฝนตกแล้วว่าหั่น โอ้ ตัวเฮ็ดให้ฝนบ่ตก
เด้อ
แล้วจังสิบอกว่าเฮ็ด ว่าเฮ็ดให้ฝนมันเซาตก วันนี้เฮ็ดให้ฝนตกเหมือนว่าซั่น มันฮ้อนหลาย
เอาเลยเด้อบาดนี้เด้อ พ่อใหญ่ใบเล่นของอีกแล้วครับนี่
โอ้ย ยกมีดขึ้นฟ้าฝนเบรกแล้วว่านั่น
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินครับวันนี้ นี่แหละเขาว่าชาวนาของแท้ครับนี่
พญาแถนตกใจบ่ไง
เอ้ย โอ้ ช่วงนี้ก็บ่ายๆ แดดก็สิฮ้อนแน่เนาะครับเนาะ โอ้ย เยอะๆ บ่ <laughs> โอ้ย พ่อใหญ่นายเฮ็ดเส้นพ่อใหญ่ใบล่ะครับมื้อนี้ ปีนขวมปีนหงายไปเลยครับว่าหั่นนี่ จับทันกะทัน จับบ่ทันกะหงายท้องปางงางเลยครับว่าหั่นนี่ <laughs> ถ้าปกติ <laughs> โอ้ย บี้ก็บี้ คันถ้าปกติแล้ว ขับรถไถนาฟอร์ดชนแต่ต้นไม้บอกอันเสียเพิ่นว่า โอ้ย หงายท้องปางงางเลย มื้อนี้เจ้าของหงายท้องปางงางเองมื้อนี้ <laughs> เคยเห็นแต่เขาหงายท้อง มื้อนี้เจ้าของหงายท้องเบิ่งมื้อนี้ <laughs> เออ ว่าฟ้าแตกแล่นหนีเพิ่นหัวว่าซั่นว่านี่ ย้านฟ้า เพิ่นว่าอีหยังคือย่านคักย่านแน่เด้อเพิ่นว่า
ปิดเสียงโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว เพิ่นน่ะสบายเพิ่นน่ะ
นี่ล่ะวิธีการฟันใส่รถเลยครับ นี่สูตรของพ่อใหญ่ใบคือเก่าเด้อครับพี่น้องนี่ สูตร สูตร สูตร
แต่ของคนอื่นบ่ได้ไปให้ได้ครับนี่
โอ้
อันนี้ของเสี่ยวมื้อนี้
บ่ ว้าว ถ้าปกติแล้วลาวบ่ไปเลยบ่นี่
บ่ บ่
ลาวต้องขับรถอย่างเดียวแม่นบ่
ขับรถอย่างเดียว
โอ้
ขนาดมีคนมาพาไปแต่เช้ามื้อพุ้นยังบ่ไปเนาะ
โอ้ย
ต้องมางานนี่งานเดียวเลย
สุดยอดอีหลีว่ะ เดี๋ยว ถ้าช่องโอเค เดี๋ยวสิมีรางวัลให้อยู่ดอก
อันบ่แม่นกระเป๋าหยังไง กระเป๋าอันเก็บสัมภาระเพิ่น ต้องอยู่กับเพิ่นตลอด
โอ้
ให้ก็โดเรมอนเนาะ จกหยังออกก็มีนะ
มีครบเบิดคู่อย่าง
แม่น
โอ้ย ถามหาหยังมีเบิดครับนี่
โอ้ย
พู้น โอ้ วิธีเพิ่นย่ำเพิ่นยังได้หลาย
แม่น
ได้แน่นนำเพิ่นว่า มันสิแน่นลงไปเรื่อยๆ เพิ่นว่า พู้นเพิ่นเหยียบ เออ เออ เออ
ลาวว่ามึงฮู้บ่ ลาวว่า
มันสิได้เป็นตัน 2 ตันว่าติ
ลาวบอกเสี่ยว
โอ้ย เจ้าจับดีๆ เด้ เจ้าจับดีๆ เด้ เดี๋ยวเพิ่น เจ้าจับดีๆ เด้ หงายเด้อ หงายท้องเด้อเจ้า โอ้ เจ้าจับบ่ดีเจ้าตกรถเลยเด้ รถมันแรงนี่ รถในตำนานนี่ รถเพิ่นแฮงได้นี่ เจ้าฮู้บ่นี่ ง่วย ออกจากไฮ่นี่ ถ้าปกติบ่ใส่มันส่ำนี้นี่ออกยากเด้อครับพี่น้อง ถ้าบ่เชื่อเอามาลองเบิ่งโลดครับนี่
ต้องเครื่องดีแน่
ว้าย แล่นตัดร่องมันนี่ ห่วย ค่ะ ถ้ามันเต็มรถนี่บ่ได้ออกไปง่ายๆ เด้อครับ ถ้ารถบ่นี่อีหลีว่ามันแล้วแล้ว ฮ้องค้างอ้อยๆ อยู่นี่แล้วนี่
มากินเด้อท้าวเอ้ย หากิน
โอ้ย มื้อนี้ก็สิฮ้อนแหน่เด้อครับเด้อ อากาศอบอ้าวแหน่จักหน่อยครับนี่
โอ้ย ฝนตกใส่ว่าหั่น แล้วก็แต่สิตกแฮง
สิตกแฮงจังได๋ พ่อใหญ่ใบเด่นของมาหั่น
โอ้ย แล้วละสิ
เออ
ว่าฝนเสียเลย
พู้นแล้วอันจับมีดขึ้นเด้ขึ้นฟ้าพู้น แสงขึ้นฮอดพู้นว่าหั่นนี่
อันได้เกิบใหม่นี่เตะไปทุกอย่าง อันเกิบใหม่เพิ่นน่ะนะ
โอ้ย
อันได้บ่ถึง
โอ้
เจ้าเกิดมาเจ้าสิเห็นเด้อ มันได้เกิบใหม่นะ คือทุกอย่าง โอ้ย รองเท้าใหม่นี่
คุณพ่อเพิ่นก็สู้ขนาดครับมื้อนี้ ขนาดแดดๆ โอ้ย ขนมันใส่รถครับนี่
สุดยอด เหมายกครัวเพิ่นมาเลยครับนี่
เอ้ย ของแท้อีหลีว่ะครับ บ่มีปี่มีขลุ่ยเลยครับมื้อนี้ โอละนอก็บ่มีเลย พ่อใหญ่ใบเฮามื้อนี้ ลุยอย่างเดียวเลยครับ สั่งจวดเลยนี่
เอาละ ค่อยๆ ไปนี่ละ เก็บไปเป็นแถบๆ เลย เห็นแล้วนะ เป็นชุดๆ เลย
นี่เก็บไปนี่สองสามกองก็ไปพักฮ่มนะพอดีแล้วนะ
เก็บไปแบบเป็นชุดเป็นชุด
เอา ยังอีกบ่หลายกองดอก เอา พ่อใหญ่ใบสู้ๆ เด้อ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ครับมื้อนี้
อีกสามรถเหรอ
เออ นั่นแหละครับ พอดีแล้วเก็บไปนี่ก็ไปพักอยู่ฮ่มพอดีแล้วนะ พ่อใหญ่ใบจับดีๆ เด้อเจ้า
เฮ้ย หงายหลังเอามีดทิ่มนะ อย่าไปทับมีดนะ
เออ
ถ้ามีดหักนี่ โอ้ย จะสิร้องเพลงได้แล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะไปคลองนี่พอดีเลยนี่
เรียกว่าเขาคลองนี่
ก็ไปพักฮ่มนะพอดีนะ พอดีคุณพ่อเพิ่นได้เก็บไว้ถ่าครับนี่ เป็นแถวเลยครับนี่ บ่ได้กลับรถกลับหยังยากหรอกครับนี่ แล่นตามร่องเลยครับนี่ แล่นตามร่องมันไปเลยครับพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นผู้เก็บให้ก็ โอ้ เพิ่นสลาดแฮงครับนี่ เก็บครับ เป็นแถวเลยนี่ โอ้ สบายแฮง สบาย สบาย บ่ต้องยากเลยเฮามื้อนี้ โอ้ย เจ้าจับดีเด้อพ่อใหญ่ใบเด้อ เจ้าหงายท้องเลยเด้ อุ้ย รถในตำนานเพิ่นมาคือแฮงคักแท้วะครับพี่น้องเอ้ย พู้น แล่นนำไฮ่ในท่งในนากันสบายมากเลยครับพี่น้อง ไมตี้เอ็กซ์คันนี้ เว้อ เว้อ <laughs> อุ้ย เต้นไปว่ามันกบครับ บางทีละความแฮงของเพิ่น บุ้ย พู้น พู้น <laughs> บุ้ย พู้นน่ะ
บ่ ถอยมานี่ เอานี่มาก่อน เอาทางก่อน
เอ้ย บ่ต้องดับเครื่องอะไรมา กองน้อยๆ นี่ หอบขึ้นรถสามคน ใส่สี่คนนี่มา คราวเดียวครับ คราวเดียว
น้ำมันบ่คือเปิดขายเองว่ะ
<laughs> ห่วย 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 เจ้าบอกให้พ่อใหญ่เสื้อไปนะ คันลาวบ่หัวโลด โว้ย
นี่ เปิดเอง
เออ โอ้ย เออ รถหิว
เราเอากุญแจมาปิดแล้วอะ
บ่ โอ้ย ปานว่าไปเที่ยวสุดนั่น ขี่รถคันบักงามหนึ่ง บัดเติมน้ำมันแล้วว่าหาหม่องเปิดฝาถังน้ำมันบ่พ้อ โอ้ เป็นตาอยากอายเขาพะโล้เว้ย อยู่ไสน้อหม่องเปิดฝาถังน้ำมันบัดนี้ หาจั่งใดก็หา เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่เป็นบัดนี้ พอดีอันหมออ่อนมันไปนำปีนั้น ก็เลยว่า ไสหม่องเปิดฝาน้ำมันมันอยู่หม่องใด ตัวผู้เคยใช้บ่นะ ว่าโอ้ อยู่ใต้เบาะว่าซั่น อ้าว บ่เคยใช้เว้ยว่ะ
มันรุ่นใหม่อยู่ใต้เบาะบ่
เออ มันแหละเป็นลวด เป็นนี่ เฮาดึงมาอยู่ใต้เบาะพี้ อยู่หม่องใต้เบาะนั่งพี้ โอ้ อุ้ย มื้อนี้พาพ่อใหญ่ใบมาบู๊กันใส่แดดเลยนะครับพี่น้องเอ้ย ถ้าปกติเพิ่นเคยหัวขวัญแต่หมู่แล้ว เพิ่นนั่งอยู่ในรถเพิ่นมีหลังคาเนาะ หมู่แล้วหมู่บ่มีหลังคาเพิ่นหัวว่าซั่น มื้อนี้พาเพิ่นมาใส่แดดเลยครับมื้อนี้ ตากแดดเบิดมื้อละเจ้าพ่อใหญ่เสยมื้อนี้
บอกว่าไถนา 2 ไร่เอง หน่อยๆ เองเพิ่นว่า
เออ
ไปซอยก่อนเช้าเดียวก็พอแล้วเพิ่นว่า บ่สิมานี่อย่างเดียว
แต่เก่าน่ะเพิ่นหัวแหล้ว เพิ่นนั่งอยู่เทิงรถเนี่ยเพิ่นมีหลังคาเนาะ หมู่น่ะยืนอยู่ทางใต้บ่มีหลังคาเพิ่น โอ้ย เพิ่นว่า ไป บาดนี้ก็สิได้ขยับรถไปเรื่อยๆ ครับ นี่ล่ะ ตามร่องมันนี่นะครับพี่น้องนี่ ผู้เก็บก็สิเก็บอย่างเดียวครับ ผู้ย่ำก็ย่ำอย่างเดียวครับ แต่ว่าผู้ย่ำนั่นยืนดีๆ เด้อ <laughs> เดี๋ยวอย่าเพ้อเด้ เพ้อนี่พ่อใหญ่นายเฮ็ดนี่เจ้าตีลังกาทวนเลยเด้นี่
นี่ล่ะบ่อนปีหน้าสิให้พี่น้อง
เอ้ย
ใส่ไปใหญ่ไปเราจัดให้มึง
นี่ล่ะ เดี๋ยวปีหน้านี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่เสยหรือพ่อใหญ่ใบเราสิมาจัดคลิปให้เบิ่งครับนี่ แต่ว่าจัดก็ระวังแต่ตัวนี้แล้วนี่ บักยาวขาลาดอยู่นี่นี่ <laughs> นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ เอาอันคิ้ว หัวเอาคิ้วหนูไปแล้วนี่ พ่อใหญ่เสย เออ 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 อ่ะ โป๊ะ โอ้ย ตายเลย นี่
มันเราเอาไปเป่าละตอดหัวข่อยยังว่า
เออ มาวังหันนี่
ไถมาหยังว่าซั่น
เพิ่นเอามาตุแล้วแม่มันละแตกวืดละตอดใส่หัวกับพ่อใหญ่นาย เพิ่นหัวว่าซั่น
ได้แกล้งเสี่ยวเพิ่น เพิ่นละหัวเติงหัวตึน
โอ้ย เสียงรถไถน้อยบ่อยู่ทางพุ่นเนาะ
แม่น
เสียงคูโบต้า
โอ้ บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีอยู่แล้วเด้อบัดนี้
เออ เดี๋ยวจัง ช่วงนี้ก็ครึ้มแล้วล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยฝนก็สิมา ขวบเก่าครับ เวลาเก่า ลมก็สิแฮงแหน่จักหน่อย มื้อวานนี้ลมอย่างแฮงเด้ครับ มื้อวานนี้
ว่าเปิดจักราคาบ่ว่า
มื้อวานนี้บ่ ลมช่วงบ่ายๆ เนาะ มื้อวานนี้เนาะ ยังก็เห็นว่าอยู่แถวบ้านใดดอก หลังคาเปิดไปหลายหลังอยู่ครับ แถวอำเภอวังหินนี่ พ่อใหญ่ใบสู้เด้อ ลุยเลยอย่างเดียวเฮามื้อนี้ บ่ได้เหยียบคันเร่งเด้อมื้อนี้
ทางอื่นเขาละอยากให้ตกเนาะ เพิ่นสิฝนเซาตกแล้วว่า
เอ้ย
มีน้ำมีในนี่ครับเถื่อ เออ สีแต่บ่ให้มันตกเนาะ
ตั้งแต่เช้าฮอดบ่ายมานี่ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่ 3 ไหมเนาะ นี่เที่ยวที่ 3 นะครับพี่น้องนี่ เพราะว่าแต่บางช่วงเช้าก็
เก็บมันรอบไว้
พ่อใหญ่นายลาวได้เก็บไว้ถ่าแน่จักเล็กเล็กน้อยแม่นบ่
แม่น
พอดีช่วงเช้านั้นเอาไปขายได้รถหนึ่ง บัดนี้ช่วงสายๆ มาก็เอาไปขายรถหนึ่ง อันนี้สิเป็นเที่ยวที่ 3 ครับบัดนี้พี่น้อง แต่ว่าเบิดนี่ก็สิอยู่ในราวจัก ห่วย มันสิบ่ได้ห้าหกเที่ยวพุ้นบ่นี่
ประมาณนี้ละ
ประมาณห้าหกเที่ยวแล้วครับนี่ ยังบ่ทันเบิดเด้ครับนี่ ยังอยู่มุมพุ้นอีก อยู่พุ้นมันมีจักแถววะ สามแถวเด้เนาะ
สาม
เดี๋ยวอยู่มุมข้างที่ว่าเพิ่นหว่านข้าวนั่นก็ประมาณสามแถวครับ เพราะว่าน้องเพิ่นได้ไปขุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังยากดอก มือจับยกขึ้นเลยละ บ่ได้มาใส่แมคโครขุดเอาคือหว่างหั้นดอก คลิปหว่างหั้นนี่ โอ้ย เอาแมคโครงัดเอาเนาะ
แม่น
เอาจนหลังกอกหลังกงเบิด เมื่อยว่าซั่น เข้าฮ่มกันเด้อ เข้าฮ่มกันเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวรอให้สับเบิดก่อน
คนสับก็สับบ่ทันแล้วครับบาดนี้
โอ้ ตัวนี้บ่ยาก บ่ยาก
โอ้ย พุ่นน่ะ ฝีมือคนสับ ฝีมือแฮงได้ครับนี่ เอานิ้วไว้นี่เด้อล่ะ
ยับรถของผมให้ จับ จับ จับ
กำลังย่องไปที่ว่า เว้ย ขาเจ้าของ โอ้ย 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 เสียวนำพยาบาลเว้ย
โอ้ย เด้อขาเจ้าของเด้อครับ
โอ้ย หมองเฮ็ดจวดจวดจวดใส่เว้ย
เอาไว้ในเด้อขากับเกิบใหม่นั่น
คันว่าตอนเพิ่นมาอันฮอนลำมันน่ะคือกัน แล้วว่าทางจวดจวดจวดลง แล้วว่าบ่เบิ่งขาเจ้าของพอมิดเว้ย เออ เอาได้เข้าฮ่มแล้วครับ บัดนี้เอาหม่องนี้สีโดนๆ แน่เด้อ จะครึ่งชั่วโมงนี่แหละ
ไปบ่มาเลยองค์นี้
<laughs> พอได้ให้พ่อใหญ่ใบลาวมีแฮงนะครับนี่ เข้าฮ่มแน่เถาะไป โอ้ พากันตากแดดเป็นชั่วโมงแล้วครับนี่
เสียบเลยเจ้าบัดนี้
แผนกเสียบก็เสียบอย่างเดียวครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อลาวเสียบให้ครับนี่ เพิ่นผู้แน่นอนครับนี่
เราเสียบเราได้หลายดีว่ะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดเคยหยังเพิ่นก็ฮู้ครับ ฮู้ปองไปปองมาแน่ มือแตกบ่บาดนี้ เอาเลยเด้อบาดนี้ มือโพงแล้วบาดนี้
บ่
<laughs> เอามาต้องครับ
โอ้ย ใกล้สิเต็มรถเลยแหละครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวก็ห่มเดี๋ยวก็แดดให้อยู่ดอกก็ได้
ไปเที่ยวแรกได้ตันหนึ่งพอดีเนาะ
แม่น
ไปเที่ยวสองนั่นตันกว่า
แม่น
บาดนี้เที่ยวสามเนี่ยครับนี่ ก็สิเอาตันกว่าคือเก่าครับนี่
แต่ใส่ส่ำนี้ลานมันบ่ไกล
ครับ เพราะว่าลานมันก็บ่ได้ไกลแฮงนะครับ มันก็สิยากแน่แต่นี่ล่ะ ตอนเราออกจากไฮ่นี่ล่ะครับ พอออกจากไฮ่แล้วก็ โอ้ย น้ำ
แสดงว่า
ถนนใหญ่ก็สบายแล้ว
ครับ ขึ้นถนนใหญ่นี่ก็โอเคแล้วครับ
เต็มที่บ่อยู่ดอก ว่ากองใหญ่เด้ กองใหญ่เด้
แม่น หนึ่ง สอง สาม นี่แม่นล้นแล้วบ่
ย่านอยู่ ย่านล้นอยู่ นี่ขนาดนี้ก็ตัวไอ้สมมุติละ เจอสองสามสองเข้าไป
สิได้อีกนี่ละ สี่กองนี่ละพอดีแล้วนี่
แม่น สามสี่กอง พอดีเพิ่มขึ้นไปได้ตันหนึ่ง ตันกว่า
ตันกว่าๆ ครับ เอาส่ำเก่า ส่ำเก่า ส่ำตันกว่าๆ นี่ละ บัดนี้มาอีกเที่ยวหนึ่งก็ได้พุ้นละสุดเลยบัดนี้ ได้อีกประมาณสามรถครับอยู่นี่
อีกสามรถ
สามรถเนาะ กะอีกสามรถ
ประมาณสามรถ แต่ว่าคือสิฮอดค่ำบ่หึ คือสิ
บ่ บ่ บ่ค่ำดอก
ไอ้อัน
คันอย่างหลายก็ประมาณ 4-5 โมงเนาะ
บ่อยสิกินกระทิงแดงหรือหยัง หรือกาแฟ
กาแฟดีกว่า
เอ็นมา เอาสปอนเซอร์ดีกว่า
ฮะ
สปอนเซอร์
เอาสปอนเซอร์พี่ไอ้หยัง
เอากาแฟดีกว่า
เอากาแฟ
กินเรียบร้อยเนี่ยมันลงแล้ว โอ้ย
ตัวเจ้าหยัง เจ้าหยัง
เอาสปอนเซอร์ให้เอ็มร้อย สปอนเซอร์เอ็มร้อย
กินนะ
เอาสปอนเซอร์เนาะ
เออ
<laughs>
ไปเจ้ากาแฟเอ็มร้อยบอกเด้อ เอ้ยน้อย เจ้าหยังเอ้ยน้อย
เอาน้ำโคกเพิ่นว่าเอาตัวนี้ เอาน้ำส้ม
โอ้ นางเอกตัวนี้
นางเอกช่องยูทูบ
เจ้าอยากได้ผู้สาวผู้สาวเนาะ มาบีบมานวดให้
นี่ล่ะ อันแฟนคลับพ่อใหญ่ใบนี่เงือดหลายว่าเว้าบ่ได้ แต่ว่าคุยโทรศัพท์ฮู้เรื่องเสยครับนี่ คนเงือดอยู่สามสี่จังหวัดครับนี่
ครับ ครับ
ว่า
สุดยอด สุดยอด
ว่าเว้ากันฮู้เรื่องได้จังใดว่าซั่น
เอาวังเสาร์นี่ ข้อยกำลังมาควายออกคอกบัดนี้ ข้อยกำลังสับบัดนี้อยู่ พอดีเพิ่นโทรไปหาข่อย เอาเดินๆๆๆ เพิ่นว่า ก็เลยฮู้แล้วว่าเพิ่นโทรเอิ้นก็เลยปิดเครื่องไป
เออ
ก็เลยโทรไปถามแม่ อันบักใบมันว่าหยังมันมาเฮือน มันว่าให้เอารถมาฮับแม่อยู่เฮือนก็พอว่าซั่น
เบ้ย ฮู้เรื่องเสยเลย โอ้ย เงือดหลาย เงือดหลายครับพี่น้อง เงือดหลายครับ
จักแม่นบ่แม่นว่าติ ไปอยู่หรือจังไปฮับให้อยู่เนาะ
โอ้ย เงือดแฮง เงือดแฮง ว่าแต่เพิ่นจับหูขึ้นนะครับ เพิ่นฮู้เรื่องกันเลยนะครับนี่
แต่ว่ามันสิแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
ว่า
คันเพิ่นโทรมาหาเฮาน่ะไคแน่
เออ
แต่คันเฮาโทรไปคืนบ่ได้ยินเสียงของโทรศัพท์
หูเพิ่นบ่ดีว่าเถาะ
หูเพิ่นตึง
โอ้ย
มันมีความแปลก
โอ้
เพราะมื้อนั้นโทรไปมันฮู้อยู่แล้วว่ามันก็โจกออกมามึง
เออ คัน
โจกออกมามึงเห็นหน้า
แต่ว่าคันเพิ่นเบิ่งว่าผู้ใด คันเบอร์โทรตัวนี้เขาปึ๊บ เพิ่นฮู้แล้วเบอร์โทรนี่เพิ่น เออ เดี๋ยวไป
โอ้ย
ฮู้แล้วว่าเบอร์โทรเสี่ยวโทรเขา
เป็นตะเงิด
ผมจะเป็นแท้ๆ เพิ่นก็สิลิงจักรยานเพิ่นมาหาโลด
เป็นตะเงิดอยู่เด้เนาะ
มอเตอร์ไซค์แล้ว
เว้าเวอร์ก็บ่ได้ แต่ว่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นมีมอเตอร์ไซค์แล้ว อัน
โอ้ อันรถจักรยานนั่นเอาเข้าป่าแล้ว โอ้ เบ้ย <laughs> เพิ่นได้ยินได้
เอาแล้วจักรยาน
เออ ปวดขามันแล้ว มันเอาจักรยาน
เออ
ย่านปวดขาพุ่น
แล้วมันจอดอยู่ไส
เออ
จอดอยู่นั่น
เออ เพิ่นถิ่มหมดจักรยานครับ พอดีคุณพ่อเพิ่นได้เอามอไซค์มาให้ใหม่ บัดนี้เพิ่น โอ้ย ดีใจจนว่าครับนี่ ขี่เลาะท่งอยู่หั่น ขี่เลาะท่งหาหมายผู้สาวเสยแล้วครับ เอา ใกล้สิเต็มแล้วครับพี่น้อง อู้ ใครอยู่ดอก พนักงานก็หลายครับมื้อนี้ คนละไม้คนละมือครับ นี่ล่ะวิธีขนมันครับ มันกับมันนาครับ พันธุ์ 81 ครับ ขนตางอนนำได้ครับนี่ ช่วงนี้ก็อยู่บาท 80 ครับนี่
เนี่ยมึงกองมาตั้งหนาแค่สร้างล้างอยู่ เป็นตะมวน
ไป เดี๋ยวบ่าวเมืองศรี V2 สิพาเบิ่งกองมันครับนี่ ว่าหัวดกหัวหนาบ่ครับพี่น้อง อันมันได้ใส่อันปุ๋ยบ่ครับนี่
ใส่ แต่ว่าต้นยกร่องมันนั่นบ่ได้ใส่ พ่อใหญ่ใบแล้วยกร่องเลย
โอ้ ก็ฟังแต่สายาแล้วเล่าฟ้าวครับ คันได้ทำการแสดงแล้วโกยขึ้นแล้วฮ้องบ่ได้ยินเลยครับเพิ่นนี่
แม่น
คันได้ขึ้นรถแล้วแล้วเลย
ก็เลยเอาปุ๋ยนั่นล่ะมาหว่านเอาเทิงเอา
สายาเพิ่นนั่นเกียร์ถอยบ่มีครับ มีแต่เกียร์เดินหน้า อุ้ย หัวมันก็ดีพอสมควรอยู่ดอกครับ ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ่น คุณพ่อเพิ่นได้พาลูกพาหลานเพิ่นมาเก็บไว้ถ่าบางทีละ โอ้ย กองมันมีแต่กองใหญ่ๆครับ หัวก็หัวใหญ่ครับ หัวดกหัวหนาครับพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มันนาก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอามันออกแล้วนี่ก็สิแม่นเป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่ใบคือเก่าเด้อครับนี่ เพราะว่าเราต้องเอารถไถนาฟอร์ดมาไถให้อีกครับนี่ เอาผานหกมาลงเลยครับนี่ เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ จากช่องบ่าวเมืองศรี V2 ครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม